เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าตั้งแต่ที่คุณเอวานิมัสทำซีรีส์ของชินิกมาเนี่ยในปัจจุบันตัวของชินิกจะมีทั้งหมดหกร่างครับโดยจากคอมเมนต์มีบางคนที่ยังเข้าใจผิดเรื่องชื่อนะฮะผมขอย้ำอีกทีว่าเจ้า Sonic ตัวนี้มันมีชื่อว่าชินิกจริงๆเพราะในวิกิก็ชื่อนี้แต่ผมขอเรียกสลับสลับไปมานะฮะเอาเป็นว่าจะ Sonic หรือชินิกก็ให้เข้าใจว่ามันคือตัวเดียวกันนะครับโอเคฮะแล้วมาดูกันว่าแต่ละร่างของชินิกทั้งหกนั้นมีความสามารถอะไรบ้างและแต่ละร่างของชินิกทำอะไรได้บ้างกันครับโดยแต่ละร่างผมจะเอาข้อมูลมาจากวิกินะครับเริ่มจากร่างที่หนึ่งหรือ Evolution หนึ่ง ของชินิกกันครับโดยร่างนี้จะโผล่ให้เราได้เห็นตั้งแต่คลิป House Footage Two Tail Fox และ A Dreadful Vision ครับในร่างนี้นะครับลักษณะภายนอกของมันจะมีความคล้ายกับร่างต้นฉบับของ Sonic อยู่บ้างฮะความต่างก็คือสีขนที่เข้มขึ้นและจะไม่มีหูกับลายบนหน้าท้องดวงตากวงโบดำสนิทอีกทั้งยังผอมซีดกว่าตัวจริงมากๆจนทำให้เราเห็นซี่โครงชัดเจนเลยครับลักษณะกายภาพโดยรวมคือแสดงถึงความบิดเบี้ยวและความอึดอัดจนน่ากลัวมากๆในส่วนของความสามารถนั้นตัวของชินิกในร่างนี้จะมีความเร็วเหมือนกับ Sonic ครับเรียกได้ว่าสามารถวิ่งได้เร็วเหนือเสียงกันเลยทีเดียวขอบอกเลยนะว่าไอความสามารถนี้เนี่ยโกงสุดๆเลยครับไปดูร่างต่อไปกันครับร่างที่สองหรือ Evolution สอง เป็นร่างที่ปรากฏใน A Dreadful Vision ที่จะโผล่มาแค่แวบเดียวแบบแวบเดียวจริงๆก็คือร่างกายที่สูงขึ้นเล็กน้อยแถมมีแขนและขาที่ยาวขึ้นกับปากที่ฉีกกว้างถึงใบหูจนเห็นเหงือกและรอยยิ้มที่น่ากลัวได้ชัดเจนโดยเกิดจากพลังงานด้านลบและการกลายพันธุ์ครับทั้งนี้ทั้งนั้นความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรมากขึ้นเท่าไหร่ครับเพราะมันเปลี่ยนจากร่างแรกมาแค่นิดเดียวเองเท่านั้นครับในร่างที่สองนี้มันก็ปรากฏตัวข้างใน Two Tail Fox เช่นกันครับแต่ว่ามันจะโผล่มาเจาะแค่หลังคอของเทลเพื่อทำให้เทลเป็นลูกน้องนั่นเองครับถัดมาจะเป็นร่างที่สามหรือ Evolution สาม ครับร่างนี้จะเป็นร่างที่โผล่มาแค่แวบๆทุกครั้งโดยครั้งแรกจะโผล่มาใน A Dreadful Vision ที่โผล่ออกมาเพื่อวิ่งไล่นัคเคิลซึ่งลักษณะของตัวชินิกร่างนี้ก็คือร่างกายที่ใหญ่ขึ้นมากๆแถมมีแขนขาที่ยาวขึ้นมากๆกับปากที่ฉีกกว้างไปถึงใบหูแสดงให้เห็นถึงรอยยิ้มที่โคตรกว้างและโคตรโรคจิตเลยครับจนเห็นเหงือกได้ชัดเจนโดยความสามารถของร่างนี้นะครับจะมีความเร็วเหนือกว่าร่างแรกเป็นอย่างมากเหตุผลหลักๆก็เพราะว่าตัวที่สูงขึ้นมากทำให้ขายาวตามไปด้วยเอาล่ะไปดูร่างต่อไปกันดีกว่าร่างที่สี่หรือ Evolution สี่ โดยร่างนี้จะปรากฏใน Two Tail Fox กับ A Dreadful Vision และ Cry of the Forest ครับโดยจะปรากฏตัวหลังจากร่างที่สามซึ่งเป็นการพัฒนาร่างไปอีกขั้นซึ่งเราจะได้เห็นขนาดจริงๆก็คือตอน Cry of the Forest กับ A Dreadful Vision ที่เราจะได้เห็นว่าตัวของมันใหญ่จนเราเห็นได้แค่มือที่มีขนาดยักษ์โดยลักษณะจริงๆของมันจะเป็นร่างที่ขนาดใหญ่กว่าร่างก่อนๆแบบมากๆคือใหญ่ยักษ์ระดับไททันเลยและมีปากที่กว้างมากจนเห็นรอยยิ้มที่น่าสยดสยองในระดับ โฟร์ เค ได้เลยทีเดียวเป็นร่างที่จับนัคเคิลมาตึงนั่นเองและความสามารถของมันก็คือมีพละกำลังที่เหนือกว่าร่างที่ผ่านๆมาเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆ เอาล่ะไปดูร่างต่อไปกัน โดยในร่างนี้ก็คือร่างที่เกือบจะสุดยอดแล้วนะครับ และเป็นร่างที่สร้างภัยพิบัติในระดับหมอลำกันเลยทีเดียว นั่นก็คือร่างที่ ห้า หรือ Evolution ห้า นั่นเอง โดยตอนที่ปรากฏของร่างนี้ก็คือใน Cry of the Forest กับ Chaos ครับ โดยใน Cry of the Forest จะโผล่มาแค่เงาที่โผล่ขึ้นมาจากป่า เหมือนก็อดซิลล่ากับ Chaos ที่โผล่มาอาละวาดครับ ซึ่งร่างนี้แค่วิ่งธรรมดาก็ทำทั้งแผ่นดินสะเทือนไปเป็นแถบๆแล้วแหละครับ บอกเลยว่าภัยพิบัติเคลื่อนที่ชัดๆ ลักษณะของมันจะเป็นร่างที่ใหญ่โตแบบมากๆ เทียบเท่าหรือเหนือกว่าไคจูได้เลยครับ บางทีอาจจะสูงกว่าตึกหลายๆชั้นซะอีก ขนหนามของตัวมันก็แหลมมากๆ อีกทั้งยังมีปากที่กว้างแบบโคตรๆ เวลาอ้าปากออกมาจะเห็นฟันสองชั้นแบบชัดเจนครับ ในด้านความสามารถ ตัวของ Chaos มีความสามารถและพลังทำลายล้างสูงมากๆ สามารถทำลายเมืองทั้งเมือง ภูเขา หรือเกาะลูกหนึ่งได้สบายๆ เอาเป็นว่าสมกับชื่อ Chaos ที่แปลว่าความโกลาหลจริงๆ นอกเหนือจากนี้ ในด้านความเร็ว ถึงร่างกายจะใหญ่เท่าไคจู จาก report ของกันแล้ว ถึงแม้ว่าตัวของ Sonic จะใหญ่มหาศาล แต่ความเร็วกลับเท่าเดิม ทำให้ถึงแม้ Sonic จะมีร่างกายที่ใหญ่โต แต่ทุกครั้งที่ Sonic หรือชินิกพุ่งไปด้วยความเร็วสูง ทุกสิ่งรอบตัวจะโดนคลื่นกระแทกจากความเร็วซัดกระเด็นหรือบางทีตัวแหลกไปเลยก็ได้ครับ อีกทั้งในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนที่มายิงชินิกหรืออะไรก็ตาม ผมขอบอกเลยว่ามันก็แค่มดกัดเท่านั้นครับ เพราะตัวของชินิกในตอนนี้มีความทนทานที่เรียกได้ว่าสูงกว่าที่ผ่านมามากๆเลย บอกเลยครับ ความสามารถโดยรวมของร่างนี้ มันคือภัยพิบัติของแท้เลย ไม่ว่าจะมองยังไงก็สิ้นหวังมากๆ เพราะมันแข็งแกร่งเกินที่เราจะทำอะไรได้แล้วครับ จนในตอนนี้ตัวของนัคเคิลต้องย้อนอดีตกันเลยทีเดียว เอาล่ะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในร่างสุดท้ายกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าแค่เห็นร่างนี้แบบเงาก็สิ้นหวังมากๆ ในร่างที่ หก หรือ Evolution หก นั่นเองครับ โดยร่างนี้จะปรากฏขึ้นในนิมิตที่นัคเคิลเห็นผ่านอนาคตใน A Dreadful Vision นั่นเองครับ โดยในภาพเราจะเห็นชินิกที่ตัวใหญ่พอๆกับก็อดซิลล่า แต่ว่ามีลิ้นที่ยาวกับร่างกายที่เหมือนร่างแรกที่ไม่มีความบิดเบี้ยวอะไรเลย ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าเป็นร่างที่เกิดจากการที่มันทำพิธีของโมลอชที่ใช้เครื่องสังเวยกับ Chaos Emerald ได้สำเร็จครับ โดยเราจะเห็นร่างนี้ผ่านดวงตาของนัคเคิลนั่นเอง ทางวิกิคาดเดาว่าร่างนี้จะเป็นร่างซูเปอร์ของ Sonic ที่มาในรูปแบบของชินิกนั่นเองครับ โดยที่ร่างนี้จะมีพลังงานของ Chaos Emerald ไหลเวียนไปทั่วร่าง ทำให้ทั่วร่างกายของมันนั้นมีแสงสีทองนั่นเอง ในด้านความสามารถยังไม่มีความชัดเจนมาก แต่คาดเดาได้ว่าพลังทำลายล้างของมันต้องสูงมากกว่าร่างก่อนๆแบบมากๆแน่นอนครับ โดยรวมตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอะไรมาก ความสามารถก็ยังเป็นการคาดเดาพอสังเขปเท่านั้น ยังไงก็ตาม เราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าเราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นไหม เอาเลยครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการเจาะลึกแต่ละร่างของชินิกทั้งหกร่าง ถ้าเพื่อนๆเจอจุดไหนที่ผิด หรืออยากจะเสริมอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แต่มีการคาดเดาจากวิกินะครับว่าชินิกจริงๆแล้วไม่ใช่ Sonic แต่เป็นปีศาจที่รู้จักกันในนามโมลอชจากตำนานศาสนายูดายที่แปลงร่างมาเป็น Sonic นั่นเองครับเพราะมีรูปปั้นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเขา ปรากฏอยู่ทั้งใน Kind of the Forest และ A Dreadful Vision ความคล้ายคลึงกันระหว่างทั้งสอง ดูเหมือนจะบ่งชี้ถึงเรื่องนี้ เนื่องจากทั้งคู่มีพลังมากขึ้นเมื่อได้รับการเซ่นไหว้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือว่าชาวโมเบียน และอีกหลักฐานหนึ่งก็คือ ในคลิปของ Sonic the Hedgehog Animation ครับ ตัวของชินิกที่เขาหวังจะไปฆ่าด็อกเตอร์เอ็กแมนเพราะว่าด็อกเตอร์เอ็กแมนเปลี่ยนอาหารของเขาให้ไม่สามารถกินได้ ตัวของชินิกคำพูดคำจาจะไม่เหมือนกับคนที่รู้จักกับด็อกเตอร์เอ็กแมนมาก่อนเลยครับ ทั้งๆที่ตามเนื้อเรื่องแล้ว ตัวของ Sonic รู้จักกับด็อกเตอร์เอ็กแมนเป็นอย่างดี และถ้าบอกว่า Sonic ไม่เคยรู้จักกับด็อกเตอร์เอ็กแมนก็ไม่ได้อีก เพราะว่าตัวของ Sonic กับนักเคิลเป็นเพื่อนกันแล้วครับ เพราะตามเนื้อเรื่องนักเคิลจะเป็นเพื่อนกับ Sonic หลังจากที่ Sonic ไปช่วยนักเคิลจากด็อกเตอร์เอ็กแมนด้วยเหตุนี้จึงมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่สมเหตุสมผล โดยเฉพาะคำพูดที่นักเคิลบอกว่า Sonic ไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนี้ และในตอนนี้วิกิก็เขียนเอาไว้ครับว่า ในปัจจุบันตำแหน่งของ Sonic ตัวจริง เรายังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน และมันจะมีความเป็นไปได้ ที่เราจะได้เห็น Sonic มาสู้กับชินิกด้วยหรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ